มหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะลาโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหติ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังสเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อาตโขตาเทวตาเสยาถาปีนามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหิพาหัง ปัสสาเลยะปัสสาริตังวาบาหังสัมมินเชยะ อาวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันต ระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิง เทวกายามหา สมาคตาอาคาตังหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอาปาราชิตสังคันติอัตโขอปราชาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกันสุสาร วิถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโข อปราชา อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเจตวาขีลังเจตวาปะริคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตา สุทันตุสุสูนาคาติอัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมนุสเสเทหัง เทวกายัง ปะริปูเรสันตีติ อัตถโข ภะคะวา ภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุงอตีตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะคะวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกขิสมีภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสมีภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสมีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมะนาติ กโรธะ ปาสิสามิติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจา สิโลกะมนุสกัสสมียะถาภุมมาต ทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรัง ปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนา โลมะหัง สาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสา สุทธาวิปัสสันนมนาวิลา พิวโยปัญจสเตสัจจตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกจรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหงญาณัง อมนุสสานะ ทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอาถาปัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงอปะเกนันตะมัทธขุงสทิสาสภาปุตตาอโห ตัญจะสบังอาภิญญายะววิขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตายิสมีกิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสายะวะยะขา ภุมมากาปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจโตโสละสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลสานิเวสนัง พิวโยนังสัตตสหัสสัง ยะขานัง ปะยิรูปสา ปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตารโถ ปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายัสสติโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณ โห ตัปปสาสติกุมพันดานังอธิปติมหาราชายัสสติโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายัสสติโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายัสสติโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเนนะวิรูปโขกุเวโร อุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัฏฐังสุ วะ เนกะปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกา สถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโน กามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจขิ สิโขเจวะติมพรูสุวิยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกันตา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลา สหตชกากัมพลสตาราอาคูอายาคา สหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายะ สาเต วนะมัชฌปัตตาจิตรา สุปันนาอิติเตสะ นามังอภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิมุทู สังหาหิ วาจาหิอุปมหายันตานาคาสุปันนาสารนะมะกังสุพุทธัง วิช ชิตาวชิรหัตเถนะ สะมุทังอสุราสิตาภาตโรวา สาวัสเสเต อิทิมันโตยัสสสิโน คัลลกัญชามหา พิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภะริปุตานัง สัพเพวโรจะนามกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมง สามโยธานิพัทันเต ภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวดาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสรายกายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนดูจะเทวาสห ลีจะอาสมาจะ ทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสู ปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขันตานิ นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกา วสุนังวาสโวเสโถโสสักโกปาคะปุรินทโทสเสเตทัสรากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวนวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงวิขูนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะ อาริธากะจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคู วาส วะเนสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงวิขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามานุสุตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหะระโย เทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสรากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสห โอทาตะไคหา ปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สาธามตาหาระคชา มิสกาจะยัสสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสรากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนวันโตยะตาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตถกาจะยะตาสิโนสัมพิตกาละมะเสถาโชตินามาจะอัตวานิมารติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง เสเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทิสาทิสาสหภวุฒาชาติมะขีลัง โอคตินะมะนาสวัง คะเขโมคตรังนาคังจันทังวะอติตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสามิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมพิติหติอปะปุณ ปันโน ชุติมันโต พิสกา พิสมากายโย ยัสสสิโส สเสถะ อิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคาหาริโต ปริวาริโต เตสัพพะ เตจะ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหะสะมันทะยัง เอถาคันธถาพันธถา คันหถาพันธถาราเคนะพันธมุมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโว มุญจิตตะโคจินัง อิติตถะมหาเสนากัน หะเถนังอเปสยิ ปานินางตะระมาหัจจะสะรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโค หานยันโตสะวิชุโกตา ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสรเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขเว ภิกขโว เตจะอัปอาตัปปะมักกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาติตายัสสสิโน โมทันติสห ภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาตี